ดูสิ
ไม่น่าเชื่อจะเป็นขนาดนี้
คุณแม่คะ เปลวฟ้าต้องทำเพื่อชาติบ้านเมือง ไม่เคยแต่งงานมาก่อนเลยจะเข้าหอคืนแรกโอ้ยพอคิดแล้วมันก็ขนลุกสู้ ไม่เคย
เป็นสาวพม่า หน้าหวาน
หล่อเหลือเกิน
ที่เขาประทาน ยกให้ ถ้าหาก ไม่รับมาเป็นเมีย
ยังไงจ๊ะ
เกรงว่าจะเสีย มารยาทสงสารพี่กุล คงหมดโอกาส คงนอนหวาด หวั่นไหว
บ่นอะไรก็ไม่รู้
ไม่อยากจะมี หลอกเมียพม่า
ตาย
เพราะคิดถึงหน้า เมียไทย
ตายแล้ว คิดถึงเมียที่ไหนล่ะจ๊ะพวกคุณ ตื่นเต้นจังเลย
เป็นหน้าที่ของแอดนะครับ
เห็น ไหม ตะระแม่ เปลวฟ้า เห็นไหมจ๊ะ
ถึงว่าฝนฟ้าตก
เห็นไหมตะระแม่ เปลวฟ้า
ไม่อยากรับเลย
สวยทั้งหน้า ทั้งผิวน้องเหมือนอาหารแก้หิว ที่มีคนหิว เอามาให้
องค์หญิง
มีทางหวานมันเปรี้ยวเค็มอุ้ยทำไมไม่เต็มใจกิน น้องจ๋า ไม่ดิ้น ไม่ดิ้น ถ้าอยากกินเชิญได้
ไม่อยาก
ทำไมหรือสาวชาวพม่า ไม่มีอย่างว่าหรือยังไง
อย่างว่าคืออะไร
หมายถึงหัวใจ
แต่ละแม่ เป็นถึงเชื้อพระวงศ์พูดจาดีๆหน่อย
หญิงหมายถึงหัวใจอ่ะ ถูกอกถูกใจเหลือเกิน
คิดจะไปเป็นผัวคงเขาสักนิดหรือเรา
โอ๊ย ตายแล้ว
อย่าคิด ใจแข็ง
ฮะ อะไรแข็งจากคุณไกร
กำลังดูใจมันแข็งเนี่ย
อ๋อ ใจแข็งแล้วไป ถ้าอย่างอื่นนะมันน่าตื่นเต้น
ขาเนี่ยเริ่มแข็งแล้ว
เดี๋ยว คุณไกรจ๋า
ทำไม
มีลูกมีเมียมาหรือยังอ่ะ
ก็ ยังไม่เคยมีพระเจ้าค่ะ
อุ้ยเป็นหญิงเลยหญิงก็ยังไม่เคยเลย ค่อยๆสอนนะ
หรือเราจะคิด ใจแข็ง ที่เปรียบดอกไม้ ใกล้แมลง ก็คงใจแข็งไม่ไหว โอ้
อย่านะคุณไกร
ปัด ปัด
หญิงเขินนะคุณไกรอย่าจ้ะอย่าโอ้ย
เอา หยุดไปนานแล้วเนี่ยแหมปัด
แหมมันเคลิ้ม
นี่ขนาดปัดนะพูดมาสองแล้ว ปัดยังไงปัดเข้า
อันนั้นนอกเรื่องในเรื่องยังโสดอยู่
อ๋อ ปัดเข้าปัดเข้า
แหม
ปัดเข้า
แล้วเอามารยา
องค์หญิง
เข้ามาเขย่า
เราบอกไม่เคย
แล้วเอามารยาเข้ามาเขย่าแล้วเข้า ปะเราปะรอ
เอ๊ะ
แล้วปิดประตู จูจอ แล้วเธอโทมเข้าใส่
ก็เพราะกิเลส ตัณหา
ทำไมจ๊ะ
มันพาให้ตามืดมัว
อุ้ยตายแล้ว
อะไรอะไร เขาก็ชั่ว
ชัวร์จ้ะคุณไกร
ชัว พูดผิด
เป็นไงเต็มไม้เต็มมือไหม
เต็มมือ
ต้องทุกจุด
อะไรอะไรโอ้ยน้องเพชรก็ชัว คงทนเธอยั่ว ไม่ไหว
จ้ะคุณไกร
มิคงไม่ปฏิเสธ
ใจอ่อนแล้ว
เพราะ มันเกิด กิเลสเราใจ
คุณไกรจ๋า ขออยู่ใกล้ๆอีกนิดจะได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมเล่า ขอกอดหน่อยนะ